สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทักษิณประกาศลั่นกลับไทยแน่ชี้มหาวิกฤตรอบนี้ยิ่งกว่ายุคต้มยำกุ้งวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนโทนี่วูดซัมหรือนายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ร่วมสนทนาในรายการแค่ clubhouse X แค่ทอล์กตอนโทนี่สอนน้องพังพินาศกันไปใหญ่เจ็บได้แต่ไม่จบล็อกดาวน์ไปทำไมถ้าไม่ตรวจเชิงรุกโดยข่าวสดร่วมถ่ายทอดสดด้วยช่วงตอนหนึ่งผู้ร่วมเสวนาได้สอบถามถึงการที่ผู้นำเปลี่ยนคำสั่งไปมาทำอย่างไรให้คนธรรมดาเข้าใจโดยโทนี่ตอบว่าการเป็นผู้นำต้องรู้จริงและวางแผนชัดเจนไม่ใช่นึกอะไรได้ก็สั่งทุกประเทศไม่ใช่อะไรสั่งเกี่ยวกับองคาพยพจำนวนมากผู้นำสั่งเคลื่อนแล้วมันเบรกไม่ทันต้องรู้จริงไม่ใช่สื่อสะไม่ใช่สื่อสารหลายคนถ้าผู้นำไม่เสนอเองให้โฆษกรัฐบาลพูดก็ได้แต่ต้องชัดเจนทุกอย่างธรรมชาติมนุษย์เวลาไปเป็นผู้นำในองค์กรไหนสิ่งที่ติดตัวมานิสัยใจคอก็ติดมาใช้ตรงนั้นตอนที่ทรัมป์ชนะมีคนถามว่าทรัมป์จะเป็นอย่างไรผมก็บอกทรัมป์เป็นนักธุรกิจจะไม่มีโปรโตคอลเลยอะไรที่เป็นประโยชน์ก็พร้อมจะ reverse เลยและการเป็นนักธุรกิจอสังหาคนสำเร็จต้องเป็นคนบ้าบอกเลยว่าเตรียมรับนโยบาย Crazy Policy ได้เลยนี่คือสิ่งที่ติดตัวมาผู้นำเราเป็นทหารมาทั้งชีวิตเขาจะเป็นแบบข้าราชการใช้งบประมาณหาไม่เป็นจะไม่เข้าใจคนทำมาหากินสิ้นเดือนก็มีเงินเดือนใช้อยู่ที่ว่าเขาจะฟังนักธุรกิจบ้างไหมถ้าเขาคิดว่านักธุรกิจจะมาเอาผลประโยชน์ก็แคบก็สั่งอย่างเดียวเลยเป็นแบบนี้เป็นธรรมชาติส่วนจะให้เขาเข้าใจเราว่าคนธรรมดาได้อย่างไรโทนี่ระบุต้องให้คุณเจริญสอนเพราะเขาสนิทกับคุณเจริญกลับไทยเมื่อไหร่ทั้งนี้นายสัตวแพทย์บุญอารยพลหรือหมอบุญตัวแทนกลุ่มขอคืนไม่ได้ขอทานได้เข้ามาร่วมสอบถามถึงประเด็นเงินประกันสังคมที่มีถึงสองล้านล้านบาทหลายประเทศในโลกเขาขึ้นมาหลายสิบเปอร์เซ็นต์แต่กลุ่มพยายามไปหานายกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมคุยกับเราอยากถามว่าเงินประกันสังคมเอามาคืนหรือให้พวกเขาเข้าถึงได้หรือไม่โดยยังถามอีกว่าพี่โทนี่จะกลับมาเมื่อไหร่ทุกคนคิดถึงมากโดยโทนี่ตอบว่ากลับแน่แต่เมื่อไหร่ค่อยบอกส่วนสำหรับเรื่องประกันสังคมวันนี้หนักใจทุกอย่างข้อมูลไม่รวมกันสร้าง Big Data ที่เข้าถึงง่ายต่อไปเราลำบากถ้า Data ไม่มีก็ Machine Learning Deep Learning ไม่ได้ทุกวันนี้ระบบราชการเราก็ห่วงข้อมูลมันอันตรายประกันสังคมควรเข้าถึงข้อมูลได้ถ้าช่วงนี้ผู้ถือสิทธิ์เขาลำบากน่าจะเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะเอากลับบางส่วนได้บ้างให้เขาผ่อนคลายความเดือดร้อนการปกครองแบบมี ความยืดหยุ่น โดยมีข้อมูลชัดเจน ให้เขาเลือกเองจริงๆ ทุกวันนี้ราชการเป็นหนี้กองทุนประกันสังคม ทุกอย่างต้องโปร่งใสกว่านี้ ถ้าไม่โปร่งใสต่อไปคนไทยจะลำบากกว่านี้อย่างมาก วิกฤตนี้ยิ่งกว่าต้มยำกุ้ง ในช่วงท้ายของการร่วมพูดคุยใน clubhouse ครั้งนี้โทนี่ระบุว่า ครั้งนี้เป็นวิกฤตสำคัญของประเทศ ยิ่งกว่าต้มยำกุ้ง เป็นความเดือดร้อนที่ครบทุกรูปแบบ หากเอาข้อมูลจากทุกภาคส่วนมาระดมสมองแก้ปัญหา จะมีคัมภีร์การแก้ปัญหาได้ดีทีเดียว ตอนนี้สุดๆทุกอาชีพแล้ว มีแค่บางอาชีพที่ไปได้ เช่นนักลงทุน เล่นหุ้นเก่งๆ หรือการค้ากับรัฐบาล นอกนั้นเหมือนหมด ขนาด consumer product ก็หนัก เพราะกำลังซื้อมันไม่มี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ